I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มันแมนอีหลีอยู่บ่ลูกพี่แฟนหงช็อกลิเวอร์พูลเอ็กโคตีข่าวฟิลิเป้คูตินโญ่ได้บอกกับเจ้าของร้านอาหารที่สนิทว่าเขากำลังจะกลับมาค้าแข้งที่เมืองลิเวอร์พูลอีกครั้งโอ้ยมันแมนลิเวอร์พูลอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้องหรือมันเป็นเอเวอร์ตัน ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับอดีตกองกลางพ่อมดน้อยของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอาจจะกำลังกลับมาค้าแข้งกับทีมในเมืองลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากมีการเปิดเผยคำพูดของเจ้าของร้านในบราซิลในเมืองลิเวอร์พูลที่มีความสนิทสนมกับฟิลิเป้คูตินโญ่เป็นอย่างมากว่าตัวของฟิลิเป้คูตินโญ่นั้นได้พูดคุยกับเขาและหลุดคำพูดออกมาว่าเขากำลังกลับมาค้าแข้งในสโมสรแห่งหนึ่งในเมืองลิเวอร์พูลอีกครั้งและตัวของคูตินโญ่นั้นจะกลับมาอุดหนุนร้านอาหารแห่งนี้อีกครั้งนะครับโอ้โหตำบกฮุงบ้าลูกพี่โดยในเวลานี้นะครับคูตินโญ่กองกลางในวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังกลายเป็นนักเตะเร่ร่อนอย่างแท้จริงหลังจากที่ยังไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ในเวลานี้และทางบาร์เซโลนาก็กำลังใช้ความพยายามอย่างมากในการผลักไสไล่ส่งเขาออกจากทีมเพื่อลดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเหนื่อยของคูตินโญ่ออกจากบัญชีรายจ่ายของสโมสรหลังจากที่ตอนนี้คูตินโญ่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่กับบาร์เซโลนาสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวโดยที่ผ่านมานะครับจอห์นลาโปต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวคูตินโญ่ออกจากทีมในราคาที่สุดถูกเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมและมีค่าเหนื่อยที่สูงจนเกินไปตามการรายงานระบุว่าณตอนนี้มีสองสโมสรที่เป็นตัวเต็งก็คือสโมสรวูฟและเอเวอร์ตันส่วนสโมสรลิเวอร์พูลนั้นคือสโมสรที่คูตินโญ่อยากกลับมาร่วมงานด้วยมากที่สุดแต่เจอร์เก้นคล็อปไม่เอาโดยเมื่อวานนี้นะครับเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าโคบาคาบาน่าบราซิเลียนโรซาริโอ ร้านสเต็กและร้านอาหารบราซิลชื่อดังที่ตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสควีนในเมืองลิเวอร์พูลโดยร้านแห่งนี้ถือเป็นร้านที่นักเตะชาวบราซิลที่ค้าแข้งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลแห่งนี้มักจะมาใช้บริการอยู่เป็นประจำโดยทางเจ้าของร้านแห่งนี้ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาในข้อความที่ว่าตัวของเขานั้นแทบทนไม่ไหวแล้วที่จะต้อนรับคุณคูตินโญ่ให้กลับมาสร้างความทรงจำที่พิเศษที่นี่อีกครั้งพร้อมกับลงภาพถ่ายที่เคยถ่ายร่วมกันกับคูตินโญ่เมื่อไม่นานมานี้ลงในสตอรี่ของเขาอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่าคูตินโญ่กำลังจะกลับมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือไม่แต่แฟนบอลบางส่วนก็มองว่าคูตินโญ่อาจจะเลือกค้าแข้งกับเอเวอร์ตันหรือไม่ก็ทรานสเมียร์โรเวอร์ที่มีความเป็นไปได้เพราะเมืองลิเวอร์พูลมีทีมฟุตบอลใหญ่อยู่ถึงสามทีมด้วยกันส่วนทางด้านเคสจูลเชียนนะครับซึ่งเป็นเอเจนต์ส่วนตัวของคูตินโญ่ก็ได้ออกมาย้ำข่าวนี้อีกครั้งว่าคูตินโญ่กำลังจะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและตอนนี้ก็มีสามทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกที่กำลังให้ความสนใจในตัวของคูตินโญ่และนักเตะภายใต้ความดูแลของเขาโดยทางด้านสกายเบตได้ออกราคาสามทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวคูตินโญ่ไปร่วมทัพโดยมีอัตราต่อรองอย่างนี้เต็งหนึ่งสโมสรวูลแฮมตันโดยมีราคาอยู่ที่หกต่อสี่แทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน เต็งสองเอเวอร์ตันที่มีราคาอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบสองไม่รวมทุน และเต็งสามลิเวอร์พูลมีราคาอยู่ที่ สิบสี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบสี่ไม่รวมทุนนะครับ ดังนั้นเชื่อได้ว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็จะมีคำตอบที่ชัดเจนว่าคูตินโญ่จะเลือกย้ายซบทีมไหนแต่ก็เชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนคงอยากจะเห็นคูตินโญ่กลับมาสวมชุดแข่งขันลิเวอร์พูลอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับและช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลทุกท่านแหละครับยินดีต้อนรับคูตินโญ่หรือไม่ แชมเบอร์เลนตอบสื่อหลังถูกลือว่าจะถูกดันให้ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้า False Nine อเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนนะครับตัวรุกจอมเจ็บของลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเขาจะได้รับบทบาทใหม่จากเจอร์เก้นคล็อปให้ขยับไปเล่นเป็นตำแหน่งสไตรเกอร์ False Nine เหมือนกับโรเบโต เฟอร์มิโนในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นโดยส่วนมากอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนมักจะได้รับโอกาสให้ลงมาสร้างสรรค์เกมรุกในส่วนของครึ่งเวลาหลังซึ่งก็มีตำแหน่งที่หลากหลายออกไปทั้งกองหน้ากึ่งปีกหน้าเป้ามิดฟิลด์ตัวรุกแต่หลังจากที่เริ่มมีกระแสเกี่ยวกับ False Nine ออกมาเมื่อวานนี้เขาก็ยืนยันจริงๆแล้วบทบาทที่ถนัดที่สุดก็คือกองกลางตัวรุกหมายเลขสิบนั่นเอง ตำแหน่งที่ผมถนัดมากที่สุดก็คือการเล่นอยู่ประจำตั้งแต่ที่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกตำแหน่งหมายเลขสิบหรืออะไรที่มันใกล้เคียงกับบทบาทนั้นดีออกเล็กเชมเบอร์เลนกล่าวกับลิเวอร์พูลอีโคส่วนตัวแล้วชอบเล่นกลางรุกอยู่แล้วเหรอครับนั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกพาตัวเองมาหาความท้าทายใหม่ๆที่นี่การได้ขยับสูงเพื่อช่วยเพื่อนทำประตูหรือเจาะเอาประตูแล้วก็ลงมาต่ำล้วงบอลเพื่อปั้นเกมก็คือธรรมชาติของผมจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมมักจะทำได้ดีในจังหวะลากพาบอลทะลุทะลวงจากกลางสนามเข้าหากรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้าม หากเขาสบโอกาสมาเหมาะผมสามารถทำได้ทุกอย่างทั้งแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมและจบสกอร์ได้ด้วยตัวเอง ลิเวอร์พูลเตรียมส่งสี่จตุรเทพให้กับ พี วี ไฮโอเฟนได้เลือกเพื่อเป็นเงื่อนไขในดีลของดอนเยลมาเรนสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงไม่ลดละความพยายามในการไล่ล่าตัวดอนเยลมาเลนสตาร์ดังของ พี วี ไฮโอเฟนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้หลังจากที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังชิงความได้เปรียบและเป็นผู้นำในดีลนี้อยู่ในเวลานี้โดยทางลิเวอร์พูลก็ต้องการที่จะเอาชนะทีมสีเหลืองให้ได้แม้ว่าจะต้องใช้กลยุทธ์เข้ามาช่วยสำหรับดีลนี้ก็ตามทีโดยตามรายงานจาก Express Sport ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะอายุน้อยที่มีความพร้อมสำหรับการเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่และโมเมดซาลาห์เข้าสู่ทีมโดยเฉพาะการลงสนามแทนที่ในช่วงที่นักเตะทั้งสองคนนี้ต้องไปทำการแข่งขันในรายการ African Cup of Nations ในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีซึ่งจะกินเวลาลากยาวไปถึงหนึ่งเดือนเต็มๆและทางเจอร์เก้นคล็อปมองว่าอาจจะเป็นการเสริมทัพในระยะยาวเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของซาดิโอมาเน่และโมเมดซาลาห์ที่ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เลขอายุ สามสิบ ปีกันแล้ว ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองว่าดอนเยลมาเลนนะครับนั่นน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์สำหรับทีมในเวลานี้เป็นอย่างมาก ทั้งการเป็นนักเตะฝีเท้าดีมีความเร็วอายุยังน้อย และเป็นนักเตะในยุโรปที่ไม่ต้องไปลงทำการแข่งขันในรายการอะไรในช่วงกลางฤดูกาลซึ่งนั่นจึงไม่แปลกใจอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะดึงตัวดอนเยลมาเลนมาสู่ทีมให้ได้ โดยสิ่งที่ลิเวอร์พูลคิดไว้ณตอนนี้ก็คือการเสนอดีลที่ส่งนักเตะลิเวอร์พูลแลกเปลี่ยนกับดอนเยลมาเลนและเพิ่มเงินให้กับทาง พี วี ไฮเฟนอีกจำนวนหนึ่ง โดยนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะถูกส่งตัวไปเป็นเงื่อนไขแลกตัวก็มีดังนี้ หนึ่ง ดิวอลโอริกีกองหน้าชาวเบลเยียมถือเป็นนักเตะที่ทำประตูที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ภายในทีมลิเวอร์พูล โดยมี สาม ประสานอย่างซาลาห์ มาเน่ และโรเบโต เฟอร์มิโน อยู่ภายในทีมจนทำให้ตัวเขาไม่ได้โอกาสลงสนามมากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับอายุของเขาที่เพิ่งจะ ยี่สิบหก ปี แต่มีประสบการณ์การค้าแข้งแบบล้นเหลือ โดยเฉพาะในการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งนั่นอาจทำให้ทาง พี วี พิจารณาข้อเสนอทางลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน สอง มาโกกุเยตแม้ว่าณตอนนี้มาโกกุเยตกำลังกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมแบบสุดๆ มีทั้งเบนฟิก้า ปอร์โต้ และซาซูโร ต่างที่กำลังให้ความสนใจตัวกองกลางชาวเซิร์ฟรายนี้เป็นอย่างมาก แต่จนถึงณตอนนี้ก็ไม่มีข้อเสนอที่ชัดเจนเข้ามาที่ลิเวอร์พูลเลย แม้แต่สโมสรเดียว ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลมองว่ามาโกกุเยตนั้นสามารถเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนตัวกับทางดอนเยลมาเลนในครั้งนี้ได้ เพราะด้วยประสบการณ์ที่เขาเคยลงเล่นในหลายลีกในช่วงที่ถูกลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวไป ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทาง พี วี ไฮเฟนเป็นอย่างมาก สาม ทาคุมิ มินามิโนะ จอมทัพเลือดสมุไรที่ก่อนหน้านี้ถูกทางเซาท์แฮมป์ตันยืมตัวไปใช้งาน และสร้างความประทับใจให้กับทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเป็นอย่างมาก และอยากที่จะซื้อขาดนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีม แต่ติดปัญหาที่เจอร์เก้นคล็อปยังไม่ได้ตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ออกจากทีม เพราะเชื่อว่าเขายังมีอนาคตกับทีม แต่ถึงอย่างนั้นการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะใช้มินามิโนะเป็นเงื่อนไขในการแลกตัวกับดอนเยลมาเลนนั้นคือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากเกิดทาง พี วี ไฮเฟนเลือกที่อยากได้ตัวมินามิโนะเข้าสู่ทีมในฐานะเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของทีม และ สี่ แฮร์รี่วิลสัน หากไม่มีชื่อของแฮร์รี่วิลสันติดอยู่ในโผนี้ด้วย ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะกองกลางทีมชาติเวลส์รายนี้คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลพยายามที่จะเขี่ยทิ้งออกจากทีมเป็นเวลานานแล้ว และนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีครั้งที่แฮร์รี่วิลสันจะสามารถทำประโยชน์ให้กับทีมด้วยการเป็นนักเตะแลกตัวกับดอนเยลมาเลน นั่นเพราะลูกตั้งเตะของเขา นั่นคือสิ่งที่ พี วี ไม่สามารถมองข้ามได้ และที่ พี วี ไฮเฟนอาจจะทำในตัวของแฮร์รี่วิลสันให้กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ โดยนักเตะทั้งสี่คนที่กล่าวมานั้นนะครับ คือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลกำลังพยายามแนบเป็นเงื่อนไขในสัญญาให้กับ พี วี ไฮเฟนพิจารณาให้พวกเขายอมปล่อยตัวดอนเยลมาเลนมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องรอดูทาง พี วี อีกครั้งนะครับว่าสนใจดีลนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
My head is heavy.